สวัสดีครับคือผม PudLoyS โอเคครับ สวัสดีวัยรุ่นรัสเซียทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กันใน PudLoyS รีวิว EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ EP เท่าไหร่วะ นึกก่อน อ้าว แล้วพี่ช่วยขึ้นให้หน่อย EP เท่าไหร่ PudLoyS รีวิว EP ที่ EP นี้นะครับ คือจะเป็นของที่ค่อนข้างมีคุณภาพมาก แล้วก็มันเป็นของที่ผมเนี่ยอยากได้มานานแล้วนะครับ ของชิ้นนั้นเนี่ยมันมาจากมหาสมุทรอาร์กติกนะ ซึ่งเขาต้องข้ามทะเลมาถึง 22 ชั่วโมง 3 นาที 4 วินาทีนะครับ ก็เลยทำให้ผมได้ของที่มีคุณภาพ และนั่นก็คือขาตั้งไมค์นั่นเอง นี่นะท่านผู้ชม เอ้ยนี่ไม่ใช่ขาตั้งไมค์ดิวะ นี่ อันนี้ดิ อันนี้ โอเค นี่ อันนี้นะฮะ โอ้ย ว่าทำไมคลิปเราถึงไม่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยมันยังหาเงินไม่ได้ ที่หาเงินไม่ได้ก็เพราะว่ามันยังไม่ถึง1,000 ซับหรือ 4,000 ชั่วโมงนะฮะ ดังนั้นถ้าพวกคุณชอบนะก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย ให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ผมมองว่าปีหน้าเนี่ยหรือเดือนหน้าเนี่ยก็คงจะได้สัก พอถึง300ก็ดีใจแล้วนะครับ คือมันเป็นขาตั้งไมค์ยี่ห้อเด็กคอนนะครับ อันนี้ไปซื้อที่คลองถมมา ราคา 750 ผมลองไปจับตัวจริงมาแล้วพบว่า มีคุณภาพมาก นะ คือเหล็กตัวเหล็กมันมีคุณภาพมากนะฮะใครที่อยาก ใช้ขาตั้งไมค์แบบตั้งตรงแบบพี่แดกนะก็สามารถทำได้ ส่วนใครที่อยาก เล่นกีตาร์ไปด้วยร้องไปด้วยแบบพี่เสกนะก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะดึงออกมานะฮะ โอ้ โห นี่คือเรารู้เลยนะว่ามันมีคุณภาพจริงๆนะเนี่ย จะมีหัวไอ้ที่ เอาไว้เหน็บไมค์ให้มา2แบบนะครับ เดี๋ยวผมนั่งข้างล่างไว้กัน เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเห็นได้ชัดนะฮะ โอเค นี่ก็จะเป็นหนังยางเดี๋ยวเราแกะออก เนี่ยคือเรารู้เลยว่าเหล็กมีคุณภาพอะ เราจับครั้งเดียวคือเรารู้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมกางนะฮะ เอ๊ะกางยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็กาง กลาง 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 โอเค แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรากาง น่าจะสุดแล้วล่ะ แล้วก็เอานี้ขึ้นมา เดี๋ยวดู โอเค โอ้ไหนวะเนี่ย กันเลยนะ นี่ตัวล็อกน่าจะเป็นตัวล็อกใช่ตัวล็อกตรงนี้ ตัวนี้นะมันจะเป็น คือมันจะเป็น ที่หนีบไมค์นะครับ นี่ที่หนีบไมค์นะครับ เนี่ย อ๋อมันจะเป็นอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูอันนี้นะฮะ ผมก็มาเปิดพร้อมกับท่านผู้ชมเนี่ยแหละ ผมยังไม่เคยประกอบเลย น่าจะเป็นอันนี้แหละฮะ ใช่ป่าวะ อ่ะมันเป็นอันนี้เฉยเลย เป็นอันนี้เฉยเลยฮะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ท่านผู้ชมทำไมเป็นอย่างนี้ ฮัลโหล สวัสดี คือแบบนี้มันก็ได้แล้วใช่ไหมแต่ว่า ไอ้ตัวนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว เอ๊ะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจวะ เอ๊ะ ทำยังไงวะเนี่ย ฮัลโหล คือไอ้เนี่ยได้แล้ว แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวผม ไอ้เนี่ยไม่ นี่หมุนออก อ๋อ เข้าใจละ นี่ อันนี้เป็นตัวล็อก ผมเข้าใจแล้วหลุด โอเค เข้าใจแล้ว หลังจากนี้ปุ๊บ เราก็จะใส่หัวไมค์เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวผมปรับ ขออนุญาตปรับแป๊บนึง ตอนนี้คือเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือรูปแบบที่หนึ่ง นี่ ยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวผมจะลองเสริมหล่อด้วยการใส่แว่นนะครับ ถ้าผมก็จะ นี่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมเอากีตาร์มาทำอะไร นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เมื่อเช้าเนี่ยกีตาร์สายขาดข้างบน เดี๋ยวผมจะเล่นเบส เบสก็เพิ่งจะหย่อนสาย เดี๋ยวผมไปปรับแป๊บหนึ่ง คือตอนนี้มันมีอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่ได้ทำ มันคือแบบ ตั้งตรง มันแบบตั้งตรง ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้ออก นี่เป็นอย่างนี้ ฮัลโหลสวัสดีแบบนี้นะครับ มันก็จะเจ๋งหน่อย นะฮะ นี่ คือถ้าจับดูนะครับ มีความแข็งแรงทนทานมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปสามารถไปซื้อได้นะฮะ ราคาแค่ 750 บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าอันนี้ตัวผมสูง 177 นะครับ ก็ มันสูงน่าจะสูงถึงประมาณสัก 175 หรือ 170 ขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่ตัวไม่สูงเท่าไหร่ก็ใช้ได้นะฮะ หรือมันอาจจะสูงกว่านี้แหละ แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ ใครที่ชื่นชอบเขาเนี่ย แล้วอยากได้ไมค์แบบเขา นี่เลย ไมค์เดคคอน ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ผม ให้คุณได้เลือกซื้อ นะครับ คือคลิปนี้ก็จะไม่ใช่แนวPudLoySหน่อย คือมันจะมีความ มีเนื้อหาหน่อยนะครับ สาระนะฮะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกันเลย คือเหล็กมันหนานะครับ เหล็กมันหนามากเลย ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายด้วยนะฮะ พกพาไปไหนได้สะดวกนะครับ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าเกิดว่า มีสาระต่อคนดูนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ย ไปล่วงเกินอะไรใคร ขออภัยด้วยนะครับ แต่มันคงไม่ล่วงเกินอะไรหรอกนะฮะ ก็สวัสดีฮะ ผมพัล เพ็ดและช่องPudLoySนะ ขอลาไปก่อน สำหรับคนที่เพิ่งมาดูใหม่ เข้าไปติดตามช่องเราด้วยนะฮะ ก็อย่าดูแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบ ขอบคุณมากนะฮะ โอเค สวัสดีครับ